สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานของนางสาวสุวิกานต์ แสงจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโกรกเดือนห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านรับชมผลการดำเนินงาน การบริหารจัดการและผลสัมฤทธิ์ที่เกิดจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนและโรงเรียนของเราไปพร้อมๆกันค่ะ
โรงเรียนบ้านโกกเดือนห้า เน้นการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยบริหารจัดการรูปแบบ บี เค ดี ห้า จี Model ด้วยกระบวนการ ห้า ส และแบ่งออกเป็นด้านๆ ในการพัฒนาดังนี้ ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ริเริ่มพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ เพื่อกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีกลยุทธ์ เครื่องมือ และนวัตกรรมทางการบริหารในเชิงรุก มีแผนพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ มีการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การสร้างสื่อ โดยเน้นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของคณะครูอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และมีการประชุมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวิเคราะห์แก้ปัญหา พัฒนาการเรียนรู้และนำไปปรับใช้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาต่อไป ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการสุวิการแสงจันทร์ ได้จัดโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาสถานศึกษาอย่างสมดุล รอบด้าน ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และแอลกอฮอล์ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท โครงการธนาคารขยะและแปลงเกษตรสาธิต เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านกกเดือนห้า ยังมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาส ความเท่าเทียมทางสังคม และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ท่านผู้อำนวยการสุวิการแสงจันทร์ ริเริ่มส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากร สร้างหรือนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ท่านผู้อำนวยการสุวิการแสงจันทร์ได้นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และรายงานผลผ่านทางสื่อออนไลน์อย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ท่านผู้อำนวยการสุวิการแสงจันทร์ได้ริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครอง การเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน และหน่วยงานราชการต่างๆ เช่น ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สาม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดกิจกรรม นิทรรศการบูรณาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านโกกเดือนห้า กิจกรรมเขาดาว สามสิบ วันสู่ความสำเร็จโอเน็ตเป็นเลิศ จากนางสาวนันพัฒน์วิกุล ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง กิจกรรมครูแดจากสถานีตำรวจโพกลาง กิจกรรมปันสุขให้น้อง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน จากกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม การปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการสุวิการแสงจันทร์ เป็นแบบอย่างที่ดีในการเข้าร่วมอบรม พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการวิจัย เพื่อพัฒนารูปแบบการประกันคุณภาพภายใน ร่วมเป็นคณะทำงาน ส่งเสริมศักยภาพผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแนวทางการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ครูสพท ร่วมประชุมคณะกรรมการสมาคมผู้บริหารการศึกษา เข้าร่วมสัมมนา พัฒนาศักยภาพผู้บริหาร ร่วมถอดประสบการณ์การดำเนินงานโรงเรียนสุจริต นอกจากนี้ได้จัดทำนวัตกรรม Best Practice ปลูกต้นกล้าความดีด้วยกลยุทธ์สี่สอ เพื่อพัฒนาโรงเรียนสุจริต เผยแพร่ผลงานและแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ไปยังโรงเรียนอื่นๆ และสาธารณชน และมีการเผยแพร่นวัตกรรม ผ่านรายการพฤหัสเช้าข่าวสพท ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหาร ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านโกกเดือนห้า โดยใช้กลยุทธ์ บี เค ดี ห้า จี Model วิธีการดำเนินงาน โดยใช้รูปแบบ พี แอล ซี ในการพัฒนาให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการแก้ปัญหาร่วมกัน โดยใช้หลักการของ พี ดี ซี เอ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยผ่านโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โครงการโรงเรียนคุณธรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งโครงงาน เพื่อให้ครูมีความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน และเห็นความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง ครูโรงเรียนบ้านโกกเดือนห้า มีความเข้าใจ และเห็นถึงความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการคัดกรองตามแบบประเมินตนเอง และได้รับความช่วยเหลือ ผู้ปกครอง ชุมชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการทำงานร่วมกัน โดยผ่านกระบวนการทำงานที่ชัดเจน พร้อมด้วยเอกสารหลักฐานที่ปฏิบัติงานที่สามารถตรวจสอบได้ ส่งผลให้ผู้ปกครองให้ความเชื่อมั่น ทำให้มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น ท่านผู้อำนวยการสุวิการแสงจันทร์ ได้ปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย และเกิดผลสำเร็จดังนี้ มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน มีผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา ได้รับรางวัลชมเชย กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาระดับกลาง ผ่านเข้ารอบการคัดเลือกโลคาร์บอน ติดหนึ่งในสิบของโรงเรียนระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาสีขาวรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โรงเรียนคุณธรรมสพท ด้านการบริหารระดับดีมาก
และนี่คือกระบวนการทำงานของผู้อำนวยการนางสาวสุวิการแสงจันทร์ที่มุ่งเน้นพัฒนานักเรียน ครูและสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างยั่งยืน ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนางสาวสุวิการแสงจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโกรกเดือนห้า ขอกราบขอบพระคุณค่ะ